รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้เลยค่ะ อยู่กับ Mazda สอง Skyactiv ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสาม High Connect ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ อยากได้รถประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีๆ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะนำเสนอ Mazda สอง คันนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยนะคะ มากันที่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟหน้าสวยๆ ใสๆเลยค่ะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีแตก ไม่มีบิ่นนะคะ ด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกค่ะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมเลยนะคะ คือ Mazda เนี่ยจะได้สมรรถนะแล้วก็ฟังก์ชัน ออปชันที่ครบครันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าออกสีเทาๆค่ะ ดูสวยงามมากๆ การดีไซน์ของ Mazda สอง คันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ Mazda เนี่ยมีในตลาดเยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ คือส่วนตัวอ้อยเองเนี่ยคือเคยได้ใช้งานทดลองใช้กับเจ้า Mazda สอง Skyactiv จริงๆ ประหยัดจริง อัตราเร่งดีจริง สมรรถนะดีจริง ช่วงล่างดีจริงๆค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันนะคะ ล้อแม็กค่ะจะเป็นสีดำจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ ตัวยางยังหนาๆแน่นๆนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ด้านในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีการรั่วซึมค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะ ที่เป็น แอล อี ดี นะคะคันนี้มีการติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ กุญแจค่ะ เป็นกุญแจแบบ smart keyless ค่ะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเอากุญแจออกจากกระเป๋าเลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ มาต่อกันที่แผงข้างนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ แผงข้างค่ะ สะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ Mazda สอง Skyactiv นะคะ จะมีให้เลือกกันถึงสอง body ค่ะ คือ body ที่เป็น สี่ ประตูและ ห้า ประตูนะคะ ข้อดีของรถ สี่ ประตูค่ะ คือมีท้ายที่ค่อนข้างกว้าง เก็บของได้เยอะนะคะ แล้วก็ ช่วงด้านหลังเนี่ยอาจจะยาวกว่านะคะ ดูเป็นทรงสไตล์รถเก๋งมากกว่านะ ด้านหลังค่ะระบบความปลอดภัยค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วทั้งหมด สี่ จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ก็มีการติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างที่ท้ายรถกันนะคะ ข้อดีของรถสี่ประตูคือท้ายกว้างมากมากมากจริงๆค่ะ ทั้งลึกและกว้าง ใครที่แบบว่าเดินทางต่างจังหวัดหรือมีการใช้งานขนของขนเอกสาร ใช้งานเยอะๆอะค่ะ คือตอบโจทย์ได้ดีมากๆ นั่งได้ด้วยโดยสารได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างมากๆ และความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ได้มากับตัวรถคันนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราพับเบาะค่ะ สามารถปลดสลักจากตรงนี้นะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ กดปรับได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่มีครบนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะรางน้ำมีอาร์คชัดๆนะรับประกันบอดี้สวยๆเลยค่ะมาต่อกันที่ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ รองรับค่าออกเทน เก้าสิบห้า นะคะ จะมีแปะอยู่ที่ถังเลยนะคะ ก็แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ นะคะ ไม่แนะนำให้เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด นะคะ ถัดมาค่ะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะคะประตูบานต่อไปค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยค่ะ บอดี้สวยๆนะคะ ไม่มีแผลสด ไม่มีตำหนิสีนะคะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยังไงเดี๋ยวตามไอ้มาดูความสวยที่ห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์ของเจ้า Mazda สองคันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เบนซินค่ะ Skyactiv นะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ Skyactiv เนี่ยได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เขาเคลมไว้นะคะ เจ้า Mazda สองคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดีมากๆนะคะ ประมาณนะคะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ถือว่าประหยัดมากๆนะคะ ในรถ segment นี้แล้วได้ทั้งความแรงด้วย ได้ทั้งความประหยัดด้วย ไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่ามาพร้อมกันขนาดนี้อีกแล้วนะคะ ห้องเครื่องแห้งๆค่ะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ฝาเดิมค่ะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยค่ะเพื่อนๆ บอดี้สวยๆ และราคาที่สำคัญค่ะ ว้าวมากๆค่ะ แต่ว่าต้องดูไอ้ให้จบคลิปนะ เดี๋ยวไอ้ตามไปเฉลยราคาท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันก่อนค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ ภายในดีไซน์นะคะ เป็นเบาะผ้าค่ะ ตัดกับตรงกลางที่เป็นลายจุดๆแบบนี้นะคะ ก็ดูแบบว่ามีกิมมิคดูมีแบบว่าลูกเล่นนิดนึงเนาะ ตัวสภาพเบาะค่ะ ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ตัวคอนโซลค่ะดีไซน์มาตรงกลางตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ ก็คือลักษณะคือหนังเลยนะ ใช้งานแบบว่านุ่มๆนะคะ หน้าจออันนี้นะคะ จะแสดงผลวิทยุค่ะ กล้องมองหลังนะคะ ก็คือเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ วิทยุจะเป็นหน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ สามารถกดจากตัวหน้าจอได้เช่นกันค่ะ ช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์มานะคะ มาทั้งหมด สี่ ช่องเลยค่ะ ความเย็นเนี่ยถึงด้านหลังแน่นอนนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างครอบคลุมในตัวรถขนาด segment นี้อยู่แล้วนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ค่ะ ปรับตามทิศทางตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ มีช่องใส่ ซี ดี ที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ เอส ดี card คือระบบนำทาง Navigator นะคะ เกียร์ค่ะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์โหมดสปอร์ตได้ด้วยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ตัวตรงกลางตรงนี้นะคะ Center Commander ค่ะ จะควบคุมตัวหน้าจอค่ะ เข้านำทางระบบนำทาง Navigator เปิดเพลงลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ จากตัวจอยสติ๊กตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เบรกมือค่ะ ช่องวางแก้วด้านหลังตรงนี้มีทั้งหมด สาม ช่องนะ คืออ้อยว่ามันเป็นรถเล็กที่กระทัดรัด แล้วการดีไซน์ของตัวรถเนี่ย มองว่ามันค่อนข้างลงตัวนะคะ พวงมาลัยจับถนัดมือมากๆเลยค่ะ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบนะคะบลูทูธค่ะ ควบคุมคือเกี่ยวกับเครื่องเสียงทั้งหมดเลยค่ะ รับสายวางสายจากพวงมาลัยนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นระบบปัดน้ำฝนค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบไฟนะคะ คันนี้เป็นแบบระบบ push start นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกด start ได้เลย เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่า ก็ดูกันไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละเนาะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ก็รถปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถ ห้า ปี เฉลี่ยการใช้งานปีละ สองหมื่น โลทั่วไปตามการใช้งานเลยค่ะ ไม่ได้มากเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะ โอเค มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ มี central lock มาให้ด้วย กระจกเป็นออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะ เราไปต่อกันที่สภาพเบาะด้านหลัง คือสภาพเบาะเนี่ยก็คือใหม่มากเหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ดีไซน์มาแบบเดียวกันสภาพใหม่ๆสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีขาดเลยค่ะ ใครที่หาอยู่คันนี้ก็คือครบครบฝ้าเพดานไม่มีเลอะไม่มีแบบว่าริ้วรอยอะไรเลยนะคะ สมบูรณ์มากๆค่ะ ยังไงเพื่อนๆดูแล้วอยากได้รถแล้ว เดี๋ยวอ้อยจะไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม เบนซิน ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่หาอยู่วันนี้อ้อยเปิดราคาขายเพื่อนๆเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยราคานี้ว้าวว้าวเลยค่ะ ได้รถสเปคนี้แน่นๆค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ลูกค้ายังได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกค่ะ หรือค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา ห้า ปีค่ะ หรือค่ะขับฟรีค่ะ เก้าสิบ วันไปเลยค่ะ หรือบางคนค่ะอยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลยค่ะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงดูแล้วนะคะ ก็ฝากเจ้า Mazda สอง คันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.